ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Pandin Din นะครับ อันนี้เราจะมาทำฟูลเบลเยียมนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ มาเปิดกันมา ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้ ได้ ได้แบบครบตอน อี พี ไหนนะ แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ มาครับ เปิดไปเรื่อยๆ คือก็จะอันนี้จะไม่ได้ทำแจกนะครับ แต่ว่าจะทำเป็น ไอ ดี หลักนะครับ เดี๋ยวมี ไอ ดี แจกแน่นอนครับ ถ้าสำหรับใครที่กำลังรอนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะทำ ไอ ดี แจกให้อยู่นะฮะ แต่ว่าขอเป็น ไอ ดี หลักก่อนนะฮะ โอเค ถ้าผมเงียบไปผมขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ อาจจะเกิดปัญหานะฮะ ไป let's go <coughs> จังหวะนี้ก็ได้ซินเซนโก้มานะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า ขออภัยนะครับ ได้เฟอร์รานนะครับ โอ้โห ได้บอลเวเด้กับใครก็ไม่รู้ฮะ ไปเปิดการ์ดต่อยาวๆ อันนี้คือผมมาอัดคลิปที่หลังนะครับ ก็อาจจะภาพไม่ตรงกับเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่าอัดคลิปที่หลังเนาะ ไม่ใช่อัดคลิปดิ อัดเสียงที่หลังนะฮะ เนี่ยครับ ฟูลเบลเยียมที่เราจะเสริมก็คนแรกก็จะเป็นเทเลมองครับ ว่าเมื่อคืนนั้นผมซื้อในเมื่อคืนนะ มันมีคนขายพอดี คนที่สองผมจะเป็นวิลเลียมคาวาโยครับ เอ้ย วิเซลพูดผิดครับ ขออภัย วิเซลครับ วิเซล แล้วก็แบ็คขวาครับ ผมขอไม่อ่านชื่อนะ เพราะว่ากลัวอ่านชื่อไม่ถูกแล้วโดนด่านะฮะ ไอตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ ยู นะครับ เพราะว่าได้ซื้อไปที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็ไปดูหน้าจัดทีมกันเลยดีกว่าครับ เราตั้งแต่ไปดูหน้าจัดทีมกันเลย let's go นี่ครับ ทีมก็ออกมาประมาณนี้ครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อยากให้ผมมาทำ อี พี หน้าก็บอกมาได้นะฮะ ผมพร้อมจะทำ อี พี หน้านะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตอนที่ผม เอ่อไปทำพวกภารกิจมาได้นะครับ ผมก็เลยจะมาเสริมสองตัวเป็นกองหลังอย่างเป็นตองเก้นกับ Under w e l นะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันมีขายพอดีนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องการด้วยครับมาเป็นกองหลังเนาะ ก็คือผมก็เอามาเป็นคลิปเสริมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ